สำหรับผู้ที่ติดตามข่าวสารยานยนต์มาโดยตลอดจะทราบว่า นอกจาก All-New Ranger แล้ว Ford ยังต้องพัฒนารถกระบะขนาดกลางรุ่น Amarok ให้กับ Volkswagen อีกด้วย คือเป็นทั้งพันธมิตรและคู่แข่งไปในคราวเดียวกัน แต่การที่ Ford เป็นผู้ออกแบบและพัฒนา รวมถึงเป็นผู้ผลิตและชิงเปิดตัวก่อน ทำให้ Ranger โฉมใหม่ได้รับความสนใจจากตลาดมากกว่า แต่นั่นไม่ได้ทำให้ค่ายยักษ์ใหญ่อันดับต้นๆของโลกอย่าง Volkswagen ละความสนใจจากตลาดนี้ไป แม้ว่าจะไม่ใช่ผู้พัฒนารถมากับมือก็ตาม จึงทำให้ตลาดเฉพาะกลุ่ม อย่างตลาดรถกระบะขนาดกลางสมรรถนะสูง เป็นอีกตลาดหนึ่งที่ Volkswagen ต้องการเข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งทางการตลาดด้วย นอกเหนือไปจากตลาดรถกระบะขนาดกลางทั่วไป ซึ่งบริษัทมองเห็นโอกาสนี้จากประสบการณ์ที่มีในตลาดออสเตรเลียมาก่อน แต่คำถามหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในหัวของหลายคน ก็คือ Volkswagen มีข้อตกลงในการพัฒนา Ranger Raptor ร่วมกับ Ford เหมือนกับ Ranger รุ่นมาตรฐานด้วยหรือไม่ ซึ่งถ้าคำตอบคือมี Volkswagen ก็จะมีเวอร์ชัน Raptor สำหรับ Amarok โดยปริยาย ซึ่งดูเหมือนว่า Volkswagen สามารถขอให้ Ford ผลิตเวอร์ชันนี้ออกมาทำตลาดได้เช่นกัน แต่ต่อให้ไม่มีข้อตกลง เรื่องนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ Volkswagen แต่อย่างใด เพราะที่ผ่านมาค่ายยักษ์ใหญ่จากยุโรปรายนี้ ก็ได้เคยทำตลาด Amarok สมรรถนะสูง อย่างรุ่น W Series มาก่อนแล้ว ด้วยความร่วมมือกับสำนักแต่งรถท้องถิ่นจากออสเตรเลีย อย่าง Walkinshaw ที่ได้เคยผลิต Amarok รุ่น ดับเบิลยู ห้าแปดศูนย์ เอส ขุมพลังดีเซล วี หก มาก่อน จนมาถึงรุ่นล่าสุด อย่างรถกระบะออฟโรด Amarok ดับเบิลยู ห้าแปดศูนย์ เอ็กซ์ ซึ่งแน่นอนว่ายังมาพร้อมอุปกรณ์ออฟโรดต่างๆอีกมากมาย ทั้งแผ่นเหล็กกันกระแทกอลูมิเนียมใต้กันชนหน้า ที่เป็นเกรดเดียวกันกับที่ใช้ในเรือเดินทะเล ซึ่งมีความหนาถึง สี่ มิลลิเมตร นอกจากนั้นยังมี light bar แอล อี ดี ล้อลอยขนาด สิบแปด นิ้ว หุ้มด้วยยาง Pirelli Scorpion เอ ที และอุปกรณ์ป้องกันตัวรถอีกมากมาย ไรอัน เดวีส ผู้อำนวยการฝ่ายรถเชิงพาณิชย์ของ Volkswagen ได้ออกมายืนยันกับสื่อมวลชนแล้วว่า บริษัทกำลังศึกษาความเป็นไปได้ ในการพัฒนา Amarok เวอร์ชันสมรรถนะสูงอยู่เช่นกัน ซึ่งในตลาดรถกระบะปิกอัพ บริษัทมองเห็นโอกาสต่างๆมากมาย ซึ่งบริษัทก็กำลังพิจารณาอยู่ เหตุจูงใจสำคัญที่ทำให้ Volkswagen สนใจในตลาดนี้ ก็คือการมีพันธมิตรอย่าง Walkinshaw ทำให้บริษัทสามารถจำหน่าย Amarok W Series ไปได้ถึง หนึ่งพัน คันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา และคาดว่าจะสามารถจำหน่ายได้อีก หนึ่งพันห้าร้อย คันในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ อีกทั้งผู้บริหาร Volkswagen ในยุโรป ได้เคยออกมายืนยันว่า Amarok จะมีขุมพลังดีเซล วี หก เช่นเดียวกับ Ranger Raptor และบริษัทจะยังเดินหน้าใช้เครื่องยนต์ดีเซล ที ดี ไอ บล็อกเดิมสำหรับ Amarok โฉมใหม่ด้วย และอาจจะมีเครื่องยนต์บล็อกอื่นๆ ที่เหมาะสมกับแต่ละตลาดในอนาคต อย่างไรก็ตาม Volkswagen ยังไม่เปิดเผยว่า เครื่องยนต์แต่ละรุ่นจะนำมาจาก Ford ด้วยหรือไม่ Volkswagen มีแผนเปิดตัว All New Amarok โฉมใหม่ในปลายปี สองพันยี่สิบสอง นี้ หลังจากนั้นเราก็คงจะได้เห็นการฟาดฟันกันระหว่างพันธมิตรทั้งสอง ชนิดที่ไม่มีใครยอมใคร อย่างที่เราได้เห็นไปแล้วในอดีต พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ